คุยกันสัพเพเหระค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
นั่นแล้ว
ตำถั่วปิ้งปลานำกัน แซ่บๆ กินแล้วทำงานต่อว่าซั่นว่า มาเด้อ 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 อาหารบ้านๆ ตำบักถั่ว ปิ้งปลา ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลนะคะ ลอกมาแนวนี้ นี่ ลอกออก มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน ปิ้งปลา น้ำสงครามบ่ หรือปลาหยัง
ปลา ปลา
ซีพี นี่แหละ ลอกออก กินแล้วเดินทางต่อ ปลายทางเซกา ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงช่องใดๆ กะเพื่อนๆ กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เข้าบ่ทันหน้าบ้านกะสิเข้าไปหลังบ้านดอก ช่วงนี้กะสิเป็นอีแอบอยู่หลังบ้านดอก เก็บเต็นท์เก็บเกิบให้เพื่อนๆ เป็นกำลังแรงใจ ก็แซ่บตำบักถั่วพี่น้องมาเด้อ บ่มีคลิปหยังลงนำเขาดอกตอนนี้นะ โหลดหยังมาก็บ่ได้อะ ห่างจากครูฟิล์ม ห่างนานไม่ได้ ห่างแล้วก็โหลดบ่ไปบ่เป็น
บ่แม่นฟิล์มบ่
คนบ่ประสา จั่งใดมันก็บ่ประสาคือเก่าหั่นน่ะ
อยากกินกับข้าวกับน้ำ
หยัง
ปั้นกินแล้วสองสามคำกับอันยายหลาน อ่ะ
น้ำ
มะโม
นอกนั้นคือสิบ่เอาน้ำเบิ่งส่งนี่
เขาเอง
มะโม มะโม ของอาหารผู้เฒ่า
เอายาย
สับปะรด
ยายอยู่ไส
ยายเราว่าเรากินแล้ว เราสิกินนำเฮาอีก
กินตัว
กินข้าวกับบักโม
มา มา ไวๆ
แต่จ้อยคือกันได้กินกับบักโมกับบักนัดอะไร
บักกอกกันพวงนี่ 20 บาทพุ้นเด้
อ๋อ
นี่เขาเป็นช่วงใหม่ ตะกี้บ่
มื้อนี้หวานอยู่
แซ่บแซ่บ
ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน แหวน แหวนหยุมอันปลามันจะหลุด
ตลาดนี่ฮอดบ่มีกับข้าวสุกเนาะ
ตลาดคนเจริญแบบนี้
แนวเฮ็ดหลาย นี่มื้อนี้แน่นอนเล่นโทรศัพท์ซื่อๆ จัดมาเบิดนี่ เจ้าบ่ฮู้ก็ซื่อๆดอก บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังอะนะ ว่าจะได้เปิดโอกาส คนซุมื้อหาเงิน
คุยกันสัพเพเหระจ้ะพี่น้อง
นี่คือเอิ้นเขามา
ใช่ล่ะ
มาวาดกินข้าว
ใช่ล่ะ สวัสดีบอก
จ้า
มาเด้อสวัสดี
เอาปิ้งปลาตำบักถั่ว
นี่แหละบ้านนอกเฮา เห็นกันอยู่กลางทางก็เอิ้น
เป็นน้ำจิ้มจังซี่กันเนาะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มขวด
น้ำจิ้มอันนี้
บ่ เขาเฮ็ดเอาอยู่อัน
น้ำจิ้มเหมือนลูกชิ้นอ่ะ ใช่ไหม
แม่น
ตำอิหยังก็ใส่บักกอกก็มันแซ่บ
แซ่บก็กินหลาย
ๆ บ่ได้หลาย
<laughs> ตำถั่วใส่บักกอกพี่น้องแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ
มันจะเก็บค่ะ
ต้องคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆ โดยเฉพาะนะคะ ที่ว่าพี่ดุษณีลงคลิปลงอะไรไปก็น้องๆ ว่ามาดูให้หลังบ้าน ขอบคุณนะก็เป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน คลิปนี้ก็สั้นๆ ขอจบแค่นี้ไปเด้อ รับความขอบคุณจากพี่ดุษณีสปาชาแนล